สวัสดีครับ เมื่อวานสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือว่าสมช.ให้อำนาจกองทัพในการเปิดปิดด่านทุกประเภท บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ก็คือมีการให้กองทัพพิจารณาเข้าควบคุมอย่างเข้มงวดตามความเหมาะสม อาจจะลดเวลาทำการ หรือว่าห้ามผ่านแดน ห้ามขนส่งสินค้าอะไรก็แล้วแต่ แม้ไม่ใช่การปิดด่านแบบเด็ดขาด แต่มันก็ส่งผลทันทีพอสมควร หลายคนสงสัยว่าสมช.คือใคร ทำไมต้องฟังคำสั่ง นายกรัฐมนตรีหรือว่ากองทัพตัดสินใจเองไม่ได้เลยหรือครับ สภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงและข่าวกรองของไทย จุดประสงค์ก็คือเป็นหน่วยงานคานอำนาจ จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบ ไม่ให้นายกหรือว่ากองทัพมีอำนาจตัดสินใจตามลำพัง เพราะว่าทุกหน่วยงานธรรมชาติของมนุษย์ ก็จะมีทั้งคนดี คนไม่ดี มีทั้งคนมีวุฒิภาวะ และคนไม่มีวุฒิภาวะ ถ้ามีอำนาจสั่งการตามลำพัง ก็อาจจะเป็นช่องว่าง ให้สั่งการตามอารมณ์ได้ ไม่รอบคอบมากนัก ก็มีการตั้งสภาขึ้นมาตัดสินใจร่วมกัน นอกเสียจากว่าจะมีการยึดอำนาจหรือว่ารัฐประหารก็จะมีมาตรา 44 หัวหน้าคณะรัฐประหารไม่ต้องมาถามใคร สั่งการได้เลย จะปิดอะไรก็ปิดไป จะทำอะไรก็ทำไป เพราะไม่ต้องมารับผิดชอบความเสียหายอยู่แล้ว แต่ว่าในระบอบประชาธิปไตยก็จะมีสภาที่ตั้งมาพิจารณา นายกทำตามใจไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรื่องนายกต้องรับผิดชอบทุกกรณี สภาความมั่นคงแห่งชาติก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน สมาชิกก็จะมีรัฐมนตรีกลาโหม คลัง ต่างประเทศ คมนาคม ดิจิทัล มหาดไทย ยุติธรรม และผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาประชุมลงมติกัน เราจะเห็นว่าการตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือว่าเกี่ยวกับความมั่นคงมันทำได้แบบไม่ง่าย ก็คงจะเข้าใจมากขึ้น ที่ทหารเรียกร้องให้ปิดด่าน แล้วมันปิดเลยไม่ได้ มันต้องนำเข้าสภาก่อน พิจารณาให้รอบคอบ และมีมติควบคุมเข้มงวด ด่านตามแนวชายแดนออกมา ก็ต้องเข้าใจระบบบริหาร ทำตามใจไม่ได้ และเข้มงวดปุ๊บ ต้องหาวิธีรองรับผลกระทบรอบด้าน นั่นคือเหตุผลและความจริงที่เราควรรู้ ก็จะมีระดับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนบอกให้ไทยไปยึดถึงกรุงพนมเปญเราลองคิดจากความเป็นจริงว่าจะผ่านสภาความมั่นคงไหมกองทัพจะเอาด้วยไหมต่อให้ยึดอำนาจวันนี้เดี๋ยวนี้นาทีนี้แล้วก็มีมาตรา 44 มันก็เป็นไปไม่ได้ที่ไทยจะบุกยึดถึงกรุงพนมเปญเอาตามจริงพูดเล่นพูดเอามันได้แต่ว่าชีวิตจริงทำแบบนั้นไม่ได้มาพูดตามเหตุผลความจริงดีกว่ามันมีประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่านะครับแค่เข้มงวดเปิดปิดด่านตอนนี้กัมพูชาก็เริ่มระส่ำระสายแล้วมีการตีตนไปก่อนไข้โดยเฉพาะสมเด็จฮุนเซนบอกว่าไทยต้องรับผิดชอบเนื้อความก็คือฮุนเซนบอกแล้วเตือนแล้วหลังจากที่มีคนกัมพูชาโพสต์เรียกร้องให้หยุดใช้สินค้าไทยว่ามันจะลุกลามไปในภาคส่วนอื่นด้วยเป็นการตำหนิคนกัมพูชาเองฮุนเซนบอกว่า วันนี้กองทัพไทยปิดจุดผ่านแดนปอยเปตฝ่ายเดียวเร็วกว่ากำหนด ดังนั้นประเทศไทยจะต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อการกระทำนี้ ชาวกัมพูชาก็ต้องรักษาความสุขุมและสงบ และงดเว้นจากการยั่วยุใดๆ จากประโยคนี้ฮุนเซนก็เป็นกังวลว่าจะลุกลาม รู้สึกเป็นกังวล แต่ว่าฮุนเซนเตือนทั้งเขมรทั้งไทย หากสินค้าไทยขาดตลาดในกัมพูชา ไม่ใช่เพราะกัมพูชาคว่ำบาตรสินค้าไทย แต่ว่าเป็นผลมาจากการปิดด่าน เป็นการออกตัวไว้ก่อน และบอกว่าสถิติการค้าในปี 2024 กัมพูชาส่งสินค้าไปไทย 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 36,300 ล้านบาท ในขณะที่ประเทศไทยส่งออกมากัมพูชา 5,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 171,600 ล้านบาท ไทยได้ดุลการค้ากัมพูชา ก็ประมาณว่าไทยปิดด่าน ไทยจะเสียผลประโยชน์เอง และถ้าคนไทยเสียผลประโยชน์ให้ไปคุยกับรัฐบาลไทยเอง ส่วนคนเขมรถ้าไม่มีสินค้าไทย ก็อย่ามาโทษรัฐบาลกัมพูชา เป็นเพราะไทยปิดด่าน สรุปรัฐบาลกัมพูชาไม่รับผิดชอบใดๆ และสมเด็จฮุนเซนบอกให้ชาวกัมพูชา รักษาความสงบและความเป็นผู้ใหญ่ ความอดทนและความสุภาพ หลีกเลี่ยงการกระทำใดๆ ที่จะทำให้ต่างชาติดูถูกศักดิ์ศรีของเราได้ มาแนวแบบให้รักษาทรง โพสต์เป็นภาษาอังกฤษ จุดประสงค์สื่อสารกับชาวโลกนะครับ เป็นการประกาศให้โลกรู้ ถ้าจะสื่อสารกับคนเขมรตรงๆ ก็พิมพ์ภาษาเขมรง่ายกว่า แล้วคนเขมรจะอ่านภาษาอังกฤษออกทุกคนไหม สรุปทั้งหมดคือ สมเด็จฮุนเซนตำหนิคนเขมรบางคนที่ไปโพสต์รณรงค์ไม่ใช้ของไทยทำให้ไทยปิดด่าน แต่ว่าจริงๆแล้วเหตุผลของไทยไม่เกี่ยวกับโพสต์ของคนกัมพูชา และสมเด็จฮุนเซนมีการพูดให้คิดว่าไทยได้ดุลการค้าเยอะ แน่ใจหรือว่าจะปิดด่าน และท้ายที่สุดสมเด็จฮุนเซนบอกให้คนเขมรเพลาๆลงบ้าง จากการแสดงออกที่มันไม่ควร จากการแสดงออกที่มันบ้านๆเกินไป มันจะทำให้ต่างชาติดูถูกได้ เอาตรงๆสมเด็จฮุนเซนก็เป็นกังวลเรื่องการปิดด่าน เพราะว่ากัมพูชาจะขาดสินค้ากว่าชาวเขมรไม่พอใจรัฐบาล เพราะการยกกำลังมาช่องบกหวังคะแนนนิยม จะมาเสียคะแนนนิยมเพราะว่าสินค้าขาดตลาด สมเด็จฮุนเซนเลยพูดไว้ก่อนว่าจะมาโทษรัฐบาลกัมพูชาไม่ได้ โยนความผิดให้คนกัมพูชาที่ไปรณรงค์ต่อต้านสินค้าไทยทำให้ไทยปิดด่าน มันก็ทำให้เข้าใจความคิดของสมเด็จฮุนเซนว่ามีความกังวลมากในเรื่องนี้ จากที่ได้คะแนนนิยม เกมก็อาจจะพลิกได้ เมื่อชาวบ้านเดือดร้อนจะต่อต้านมากขึ้น เกมแบบนี้เราต้องรู้ทันใช้มาตรการที่เหมาะสม ลองดูว่าเขมรจะไปได้สักกี่น้ำ มันดีแล้วที่คนไทยไม่ตามเกมเขมร ถ้าตามใจคนยุให้รบกับเขมร ป่านนี้เข้าทางเขมรไปแล้ว เอาภาพไปฟ้องชาวโลกแล้ว ไทยเสียเปรียบอีก ใจเย็นๆ ลองกดดันแบบนี้ก่อน ว่าใครจะนิ่งกว่ากัน ตอนนี้กัมพูชาก็เริ่มระส่ำระสาย เริ่มหาพรรคพวกในอาเซียน เริ่มใช้แผน 2 แผน 1 ยุให้รบ แต่ว่าไทยไม่รบ แผนที่ 2 คือ หาพรรคพวก หาคนเข้าข้าง ก็มีคนเสนอตัวแล้ว ทั้งมาเลเซีย ทั้งอินโดนีเซีย นี่คือการรอบคอบ ที่แอดมินพยายามอธิบายมาตลอด ว่าไทยไปเปิดเขมรเลยไม่ได้ มองด้วยเหตุผลเราต้องรู้ทันเขมรไปตามเกมเขมรไม่ได้ ก็จะเป็นตัวของเขมรเองที่ต้องร้อนรนทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ ถ้าเราไม่คิดให้รอบคอบไปรบกับเขมรเลย มันก็จะซ้ำรอยปี 54 ส่วนที่มีคนยุให้รบ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าหวังผลทางการเมืองในประเทศมากกว่า ผู้ชมก็ลองพิจารณาดูเอาเองนะครับ อีกเรื่องที่คนอยากรู้คือประเทศสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรศาลโลก จะมีผลกับไทยกับกัมพูชาไหมศาลโลกมีอยู่2ศาล1ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือว่าศาล ICJ 2ศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือว่าศาล ICC ความจริงสหรัฐไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกมันตั้งแต่ทีแรก ไม่ยอมรับโดยสมบูรณ์ ถ้าเราเป็นสหรัฐเป็นมหาอำนาจโลก เป็นคนคุมกติกา เราอยากจะมาอยู่ใต้อำนาจศาลไหม ซึ่งใครไม่รู้เลือกมาเป็นศาลมันเหมือนหัวหน้าเผ่า มันต้องอยู่เหนือผู้คุมกฎ กฎหมายเอาไว้ควบคุมลูกเผ่า ไม่ใช่หัวหน้าเผ่า สหรัฐมีปัญหากับศาล ICC International Criminal Court หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศ โดนัลด์ทรัมป์คว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ศาล ICC เพราะว่าศาล ICC มาสอบสวนคนของสหรัฐ ทั้งที่สหรัฐไม่ได้เป็นภาคีไม่ยอมรับ ก็คือไม่รับอำนาจศาลโลกอยู่แล้ว แต่ว่าศาล ICC จะมาสอบสวนซึ่งไม่มีอำนาจ กรณีนี้สืบเนื่องมาจากศาล ICC จะเอาผิดกับอิสราเอลในการบุกกาซาซึ่งสหรัฐสนับสนุนอิสราเอล สหรัฐเลยคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ ICC มีการอายัดทรัพย์สินเจ้าหน้าที่ ICC ห้ามเดินทางเข้าสหรัฐ เป็นผู้พิพากษา ICC 4 คน ซึ่งออกมาจับนายกของอิสราเอล แค่นั้นเรื่องราวมันเป็นแค่นั้นเล่าแบบย่อๆนะครับแต่ศาล ICJ International Court of Justice โดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้คว่ำไม่เกี่ยวกัน มีผลกับไทยกับกัมพูชาเหมือนเดิม ถ้าไทยไปทำอะไรที่เข้าเงื่อนไข แม้ว่าไทยจะไม่ยอมรับศาล ICJ แต่อย่าลืมว่าไทยเป็นลูกเผ่า ไม่ใช่หัวหน้าเผ่า อำนาจต่อรองของไทยไม่ได้เยอะเหมือนสหรัฐเหมือนอิสราเอล เราต้องรอบคอบ ยิ่งมีบทเรียนแล้วยิ่งต้องรอบคอบ มุทะลุเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ